เคยเป็นกันไหมครับ เวลาตั้งปณิธานปีใหม่เนี่ยไฟมันลุกโชนมากเลยนะ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน เอ๊ะทำไมไฟมันค่อยๆ มอดลงไปซะงั้น ความรู้สึกนี้เนี่ยผมว่าหลายคนคุ้นเคยกันดีเลยแหละครับ แต่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกลไกทางจิตวิทยา แล้วก็จะมาค้นพบเครื่องมือที่อิงตามหลักวิทยาศาสตร์ ที่จะช่วยเปลี่ยนความตั้งใจของเราให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ คำถามสำคัญเลยก็คือว่าทำไมไอ้เจ้าปณิธานที่เราตั้งใจไว้อย่างดีเนี่ย ส่วนใหญ่มันถึงไปไม่ถึงฝัน คือมันไม่ใช่เพราะเราขาดความตั้งใจนะครับ แต่เป็นเพราะว่ามันมีกลไกบางอย่างในสมองของเราเองนี่แหละ ที่เรากำลังจะมาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันวันนี้ แล้วนี่คือเรื่องจริงที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ คืองานวิจัยจากหลายที่เลยนะ เขาชี้ตรงกันว่ามีคนน้อยกว่า 10%เท่านั้นที่ทำตามปณิธานปีใหม่ได้สำเร็จจริง ๆ ตัวเลขนี้มันกำลังบอกอะไรแล้วครับ มันกำลังบอกว่าการล้มเลิกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอส่วนบุคคลนะ แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่เลย พอมาดูไทม์ไลน์นี้ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับ พอเข้าเดือนกุมภาเท่านั้นแหละ คนประมาณ 80%ก็คือยอมแพ้ ละทิ้งเป้าหมายของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราท้อใจนะครับ มันแค่แสดงให้เห็นว่านี่คือความท้าทายที่คนส่วนใหญ่ต้องเจอเหมือนกัน และข่าวดีก็คือ เรามีวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่จะเอาชนะมันได้ครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร ทีนี้เรามาดูกันว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบอะไรให้เราบ้าง คือจริงๆ แล้วสมองของเราเนี่ยถูกสร้างมาให้โหยหาการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วครับ กุญแจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่นี้เนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกเท่ๆ เลยนะครับว่า fresh start effect หรือถ้าจะให้แปลตรงๆ ก็คือ ปรากฏการณ์การเริ่มต้นใหม่อย่างสดใสนั่นเอง ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าหลักเขตเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ วันเกิด หรือห้าม แค่วันเริ่มต้นสัปดาห์อย่างวันจันทร์ก็ตาม จุดเวลาพวกนี้แหละครับ ที่มันสร้างโอกาสให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เราได้รีเซ็ตตัวเอง เริ่มต้นใหม่บนกระดานที่ขาวสะอาดได้อีกครั้ง มันเหมือนกับว่าไอ้เจ้าหลักเขตเวลาพวกนี้เนี่ย มันช่วยให้เราขีดเส้นแบ่งในใจได้เลยครับ ว่าตัวตนในอดีตของเราที่เคยทำพลาดมันจบไปแล้วนะ ส่วนตัวตนปัจจุบันของเราเนี่ยสดใหม่กว่า มีความสามารถมากกว่าเดิม และพร้อมจะเริ่มใหม่แล้ว มันเป็นการรีเซ็ตความคิดที่ทรงพลังมากๆเลยครับ โอเคครับ มีแรงจูงใจอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ เพราะว่าการขาดแผนการที่ดีเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหลักของความล้มเหลวเหมือนกัน ทีนี้เราจะมาดูเครื่องมือทางจิตวิทยาตัวหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราวางแผนรับมือกับอุปสรรคอย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่าการเตรียมพร้อมรับมืออุปสรรคเนี่ย มันจะช่วยให้เราวางแผนหาทางออกไว้ล่วงหน้าได้เลย ซึ่งมันก็คือการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการคิดไปก่อนเลยว่า เอ๊ะมันจะมีอะไรผิดพลาดได้บ้างนะ แทนที่จะรอให้ปัญหาเกิด การเตรียมตัวแบบนี้ก็คือการวางแผนเพื่อความสำเร็จตั้งแต่แรกเลย วิธีที่ว่านี้เรียกว่า WOOP ครับ มันเป็นกรอบความคิดง่ายๆ 4 ขั้นตอนเท่านั้นเอง เริ่มจาก wish คือความปรารถนาของเรา Outcome คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราอยากเห็น Obstacle คือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าอุปสรรคในใจเราคืออะไร และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ Plan ครับ ซึ่งก็คือแผนการรับมือแบบถ้าแล้วจะ ที่จะเตรียมเราให้พร้อมสำหรับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตัวอย่างนี้ครับ ถ้าฉันรู้สึกเหนื่อยเกินกว่าจะออกกำลังกาย แล้วฉันจะใส่รองเท้าวิ่งแล้วเดินแค่ 2 นาที เห็นไหมครับ การสร้างเงื่อนไขแบบนี้เอาไว้เนี่ย มันเหมือนเราเตรียมการตอบสนองของเราไว้ล่วงหน้าเลยสำหรับอุปสรรคที่เจอบ่อยๆ ซึ่งมันทำให้เราก้าวข้ามความรู้สึกไม่อยากทำไปได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับ พอเรามีแผนการที่ดีแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการลงมือทำซึ่งแนวคิดสำคัญก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้มาจากกระทำที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียวนะครับ แต่ว่ามันมาจากการกระทำเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอต่างหาก แนวคิดนี้มาจากหนังสือที่ดังมาก ๆ เลยนะครับ ชื่อ Atomic Habits ของ James Clear เขาเสนอว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเนี่ยมันเริ่มต้นจากการดีขึ้นเพียงแค่วันละ 1%เท่านั้นเองครับ แล้วถ้าไม่เชื่อว่า 1%มันจะสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหน ลองดูนี่สิครับ ผ่านไป 1 ปี คนที่พัฒนาตัวเองขึ้นวันละ 1%จะเก่งขึ้นกว่าเดิมเกือบ 38 เท่า ในขณะที่คนที่แย่ลงวันละ 1%แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ นี่แหละครับพลังของการทบต้นที่น่าทึ่งมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับจุดสำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนมุมมองครับ เราต้องเปลี่ยนไปโฟกัสที่ความก้าวหน้า ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ เป้าหมายไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ไร้ที่ติ แต่คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่เอาไปใช้ได้เลย เรียกว่ากฎ 2 นาทีครับ ง่ายๆเลยก็คือ เวลาจะเริ่มนิสัยใหม่อะไรก็ตามทำให้มันใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาทีในการทำอย่างเช่น เปลี่ยนเป้าหมายจากจะอ่านหนังสือทั้งเล่ม เป็นแค่จะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หรือเปลี่ยนจากจะไปออกกำลังกาย1ชั่วโมง เป็นแค่จะใส่ชุดออกกำลังกาย การเริ่มต้นที่มันง่ายแสนง่ายแบบนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราได้เริ่มลงมือทำจริง ๆ เอาละครับ เรามาถึงแนวคิดสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมว่าอันเนี้ยทรงพลังที่สุดเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรากำลังจะกลายเป็นใคร แนวคิดนี้เขาเรียกว่าเป้าหมายที่อิงตามตัวตนหรือ identity based goals ครับ พูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการที่เราอยากทำอะไร ไปสู่การที่เราอยากเป็นใคร ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ มันเห็นภาพชัดมากเลย ระหว่างฉันอยากวิ่งมาราธอนที่เป็นเป้าหมายที่อิงตามผลลัพธ์ กับฉันอยากเป็นนักวิ่งที่เป็นเป้าหมายที่อิงตามตัวตน เห็นไหมครับว่าการเป็นนักวิ่งเนี่ยมันมีความหมายและแรงผลักดันที่ลึกซึ้งกว่าแค่การวิ่งมาราธอนให้จบเฉยๆ มันมีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ทรงพลังมากครับ เขาบอกว่าทุกการกระทำของเราเนี่ยมันเหมือนกับการลงคะแนนเสียงให้กับคนแบบที่เราอยากจะเป็น มันเชื่อมโยงแนวคิดเรื่องชัยชนะเล็ก ๆ ที่เราคุยกันไป เข้ากับกระบวนการสร้างตัวตนใหม่เลยครับ ทุกครั้งที่เราทำสิ่งเล็ก ๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ ก็เหมือนเรากำลังลงคะแนนเสียงให้คนคนนั้นทีละ 1 คะแนน และทั้งหมดนี้ก็คือชุดเครื่องมือสู่ความสำเร็จที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ ใช้ประโยชน์จาก Fresh Start Effect วางแผนด้วยวิธี WOOP ลงมือทำด้วยกฎ 1%และที่สำคัญคือขับเคลื่อนทั้งหมดด้วยเป้าหมายที่อิงตามตัวตนของเราครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอวันจันทร์หน้าเลย แล้ววันนี้ล่ะครับ มีคะแนนเสียงเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราสามารถลงคะแนนให้กับคนที่เราอยากจะเป็นได้